ค่ะ บ้านพร้อมโกดังนะคะ เนื้อที่ขนาด 2 งาน 11 ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ ราคา 890,000 บาท ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนคา อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ต่อเติมเพิ่มได้นะคะ ตามสบายเลยนะคะทุกท่านพื้นที่กว้างๆนะคะ อยู่ใกล้วัดเขากำแพงค่ะ อยู่ใกล้วัดโป่งพานอิน อยู่ใกล้อนามัย อยู่ใกล้วัดเขาดีสลักนะคะ อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวค่ะ อยู่ใกล้แหล่ง หลังโรงงานน้ำตาลอู่ทองค่ะ จะเปิดเป็นกิจการห้องพักก็ได้นะคะทุกท่านก็อาจจะต้องรีโนเวททำเพิ่มเติมกันหน่อยนะคะ ดัดแปลงกันหน่อยค่ะ 890,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่ได้นะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยค่ะสำหรับในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ